เคค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น tutorial ลักษณะของการทำให้ภาพมีความละเอียดมากขึ้น หรือที่เขาเรียกว่า Upscale นะคะ ก็เห็นหน้าครูเนาะ ดูฮาไหมคะ ไม่เหมือนตัวจริงเลยใช่ไหมคะ โอเค ถ้าสมมุติอยากให้รูปเนี้ย สมมุติว่าเราต้องการขยายขนาดมันให้ใหญ่ขึ้น แล้วเราต้องการให้ความละเอียดสูงขึ้นนะคะ ก็เปิดไฟล์มาก่อนนะคะ ใน ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ไปที่ Image นะคะ ไปดูที่ Image นะ ข้างบน นี่นะ แล้วไป Image Size ตรงนี้ค่ะ คราวนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีค่า Setting แล้วก็มีอะไรต่างๆ สมมุติเล่น ๆ แล้วกันว่าจะขยาย อ่า ขนาดภาพเป็นสักเท่าตัวเลยแล้วกัน กด ถ้ากดลิงก์นี่ภาพเขาก็จะ อ่า อยู่ใน อะไรล่ะ Ratio หรือสัดส่วนเดียวกันนะคะ คราวนี้ตรงนี้ Resolution สังเกตตรงนี้จะเป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็ตั้งเป็น สมมุติจะทำงานสิ่งพิมพ์ก็ สามร้อย ถูกไหมคะ อ่า นั่นเอง มันก็ถ้าเกิดใช้ มันจะมีหลายโหมดนะ เอ่อ ตรงเนี้ยก็จะทำให้ภาพขึ้น smooth ขึ้น แต่ Bicubic Smoother จะทำให้ภาพ smooth ขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการปรับ Resolution แบบนี้ก็ไม่ใช่ทางออกที่เรียกว่าสวยหรูที่สุดนะคะ ต้องขอโทษทีอาจารย์ไม่ค่อยสบายนัก เพราะฉะนั้นเสียงก็อาจจะแปลกๆนิดหนึ่ง ก็จะสังเกตว่าโอเคละ อะ ภาพก็อาจจะยังมีความแปลกๆบ้างนะคะ ภาพนี้ แต่ว่าถ้า ถ้าดูกัน ก็จะสังเกตว่ารอยต่อของตัวพิกเซลนี่คือพอดีมันเท่าหนึ่งอะเนาะ อันนี้ซูม ห้าร้อย สามร้อย ดูที่ ร้อยหนึ่ง อะ มันก็จะแบบว่าค่อนข้าง smooth ขึ้นนิดหนึ่ง ก็นี่ก็คือวิธีใช้สเกลนะคะ เอ๊ย ไม่ใช่ เอ่อ Upscale นะคะ ก็ไปที่ Image อย่าลืมอีกรอบหนึ่ง Image Image Size ปรับขนาดภาพใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยน Resolution จบแล้ว